สวัสดีทุกคนนะครับที่ติดตามทางเพจ Player Number 10 และทาง Line @sportnew ครับวันนี้เจอกับผมแมนโกสินเช่นเคยครับ อยู่ในช่วงเดินทางนะฮะก็แวะมาอัดคลิปอัปเดตเรื่องข่าวบอลไทยกันหน่อย คือต้องบอกว่าพอดีเนี่ยจังหวะที่ผม ได้รับการติดต่อโทรมานะครับจากเอเจนต์ที่ผมคุ้นเคยก็คือพี่ตั้มสราวุธเขยนอกนะฮะเพราะว่าผมตอนแรกผมทราบมาว่ามิลานบูบาโลนะครับอดีตนักเตะริมเส้นของเมืองทองของพัทยา แล้วก็ปีก่อนไปอยู่กับลำพูนวาริเออร์เนี่ยเขามาคุยแล้วก็เตรียมจะมาอยู่กับอยุธยายูไนเต็ด นะครับแล้วก็ผมก็เคยทราบมาว่าคิวินปาเชแมงกองหน้าทีมชาติมาตินิก นะฮะที่อยู่ในความดูแลของ พี่ตั้มสราวุธเนี่ยนะครับเขาก็มาอยู่กับอยุธยาเหมือนกันนะครับทีเนี้ยพี่ตั้มเขาเช็คมาแล้วก็มาบอกผมว่าปัญหาตอนนี้คือปาเชแมงเนี่ยน่าจะมาอยุธยาไม่ได้แล้วก็มาถึงรวมถึงมาเมืองไทยไม่ได้ด้วยเนื่องจากปัญหาของโควิด -19 เคสเดียวกับมิลันบูบาโลเลยนะครับที่อาจจะเดินทางมาลำบากเพราะว่าก่อนหน้านี้อยุธยาก็ล้มแผนการคว้าตัวเซริโอซานโตสนะครับซึ่งก็เป็นอดีตนักเตะกองหลังเมืองทองคือที่เซ็นมาเนี่ยมีอีโฮนะครับกลางเกาหลีที่เคยอยู่เมืองทองเหมือนกันแล้วก็อีกคนหนึ่งเจ้ายูแหมจำชื่อไม่ได้เป็นนักเตะญี่ปุ่นนะก็รอเช็คอยู่เหมือนกันว่าจะเดินทางมาได้หรือเปล่าทีนี้ที่ผมจะบอกก็คือทำไมถึงเดินทางมาไม่ได้ ถ้าเราติดตามข่าวกันจะทราบนะครับว่าในส่วนของสโมสรเนี่ยนะฮะก็มีการส่งชื่อนักเตะต่างชาติทั้งที่อยู่กับทีมอยู่แล้วแล้วก็ที่จะเซ็นมาร่วมทีมให้กับสมาคมฟุตบอลนะครับซึ่งสมาคมฟุตบอลก็ประสานต่อไปยังกกท.การกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งกกท.ก็ประสานต่อไปยังสบค.นะครับศูนย์บริการข้อมูลโควิด -19 เนี่ยนะครับเพื่อที่จะนำเรื่องให้มีการอนุญาตนะฮะให้เดินทางข้ามน่านฟ้าหาเที่ยวบินมาประเทศไทยให้ทันช่วงไทยลีกเปิดในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับแต่อุปสรรคที่เกิดขึ้นก็คือนะฮะถึงจะมีการ list รายชื่อไปแต่ไม่ใช่แค่ว่ามีชื่อก็มาได้นะครับเพราะมันมีกระบวนการมันมีขั้นตอนมีเอกสารนะฮะอย่างแรกๆเลยเบื้องต้นคนที่เป็นนักเตะ คนต่างชาติเนี่ยนะครับ จะเดินทางเข้าเมืองไทยก่อนอื่นต้องเดินทางออกจากประเทศเขาให้ได้ก่อน อย่าเพิ่งมองว่าจะเข้าเมืองไทยได้หรือเปล่าต้องออกจากประเทศให้ได้ก่อนนะครับอย่างแรกคือต้องมีอะไรเขาต้องมีการ ไปตรวจนะฮะแล้วก็ขอใบรับรองแพทย์ตามประเทศของเขาซึ่งแต่ละประเทศความยากง่ายก็ไม่เหมือนกันช่วงนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขบุคลากรทางการแพทย์แต่ละประเทศบางประเทศก็ยังยุ่งมากๆนะครับไม่มีเวลาที่จะมาอนุมัติให้คนเดินทางออกเพราะบางประเทศเนี่ยน่านฟ้าเขายังปิดไม่ให้ใครออกไม่ให้ใครเข้าอยู่เลยนะฮะโดยเฉพาะอย่างเช่นบราซิลเป็นต้นนะครับทีนี้1คือเรื่องของใบรับรองแพทย์2คือตอนนี้การเดินทางเข้าประเทศไทยจะต้องมีการทำประกันสุขภาพนะฮะจากประเทศต้นทางที่ไหนก็ได้ ซึ่ง ตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าบุคลากรทางการแพทย์ก็ลำบากคือซื้อประกันสุขภาพเนี่ยแล้วต้องมีทุนประกันขั้นต่ำ4ล้านบาท นะฮะทุนประกัน4ล้านบาท ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะฮะเขาเฉลี่ยมาแล้วก็ต้องตกปีนึงจ่ายประมาณ 40,000 นะฮะเท่าที่พี่ตั้มบอกผมนะฮะ 40,000 ต่อปีค่าทำประกันแล้วก็แต่ละประเทศก็อาจจะมี องค์ประกอบเงื่อนไขในการทำประกันสุขภาพต่างกันอีกตอนนี้ปัญหาคือ2ข้อแรกเนี่ยยากแล้วคือใบตรวจสุขภาพใบรับรองแพทย์แล้วก็2คือประกันสุขภาพ3คือต้องมีใบอนุญาตทำงานอันนี้มันต้องมีละวีซ่าเดินทางมาเพื่อทำงานมันไม่ใช่วีซ่าท่องเที่ยว เอาแค่3เอกสารนี้ก็จนกันเป็นแถวแล้วจนมุงกันเป็นแถวแล้วนะฮะทีนี้ไทยลีกจะเปิดในอีก เดือนครึ่งแล้วเวลาเดินทางมาถึงเมืองไทยต้องกักตัว14วันนะครับตีไปเลยครึ่งเดือนถ้าเกิดว่าตอนนี้เหลือ1เดือนให้ทำทุกอย่างให้เรียบร้อยนะฮะการจะเดินทางกลับเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเดินทางมาเมืองไทยเนี่ยตอนนี้ ผมเชื่อว่าหลายทีมจะมีปัญหานักเตะมาไม่ได้เดี๋ยวคอยดูนะฮะช่วงใกล้ๆเตะถึงมาได้ก็ไม่ได้ซ้อมเลยเพราะตีไปเลยว่า14วันกักตัวซ้อมไม่ได้อยู่แล้ว1เดือนจากนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้เพราะว่า ทางกกท.ทางสบคประสานไปมันก็ต้องไปอยู่ที่สถานทูตของฝั่งประเทศทางของนักเตะด้วยมันจะวุ่นวายมากแล้วผมว่าปีนี้ นักเตะต่างชาติจะหายกันไปเยอะเลยนะฮะผิดแผนคือมาไม่ได้กันเยอะเลยอ่ะก็เดี๋ยวรออัปเดตกันมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวมาว่ากันนะครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ